สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสร้างใหม่ ใกล้โอ้กะจู๋สาขาสันทรายนะคะ เป็นบ้านสไตล์ Minimal-Nordic ค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ อยู่ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ทำเลห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ หกจุดห้า กิโลค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟส แปด กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบ กิโลนะคะ อยู่หลังร้านโอ้กะจู๋ประมาณ สาม กิโลค่ะ ตัวบ้านนะคะสร้างบนเนื้อที่โฉนด เจ็ดสิบสอง ตารางวา เปิดราคาขายภายในปีนี้นะคะ สามจุดเก้าเก้า ล้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ในตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างมี หนึ่ง ห้องนอนค่ะ ห้องครัวบิวไว้แล้วให้เรียบร้อยนะคะ บริเวณด้านหลังยังสามารถต่อเติมเพิ่มเป็นครัวนอกได้ค่ะ มีมุมซักล้าง ห้องโถงกว้างเพดานสูงนะคะ